ตอนม้ากับลา ผลของการเอาเปรียบผู้อื่น นี่เจ้าลา
มีอะไรเหรอ
ฉันว่าของบนหลังแกเนี่ยต้องเบากว่าของฉันแน่ๆเลย
ไม่หรอกนะมันก็หนักพอๆกันนั่นแหละ
ไม่จริงหรอกมั้งเห็นไหม นี่เบากว่ากันตั้งเยอะเลย
ถึงมันจะเบากว่านิดหน่อยก็จะเป็นไรไปเล่าในเมื่อตัวแกใหญ่กว่าฉันเนี่ยแกก็ต้องมีกำลังมากกว่าฉันสิจริงหรือเปล่า
ตัวใหญ่ตัวเล็กมันไม่เกี่ยวอะไรกันสักหน่อยหนึ่งของหนักมันก็คือของหนักวันยังค่ำ มันไม่ยุติธรรมเลยนี่นะที่แกแบกของเบากว่าฉันน่ะโอ้ยของนี่มันหนักจริงๆ
เฮ้พักพวกเดินเงียบๆมันน่าเบื่อจะตายเราร้องเพลงกันดีกว่านะ เป็นอะไรไปล่ะเดินหน้าจะคลึกครื้นหน่อยไม่ได้ไงอ่ะ
โอ้ยสำหรับฉันไม่มีอารมณ์จะร้องหรอกของหนักจะตายอยู่แล้ว
ฉันก็หนักจะแย่เหมือนกันนะ
เชอะแค่นี้ทำเป็นบ่อนแบกของเป็นหน้าที่ของพวกนายอยู่แล้วนี่นะ
ส่วนแกก็พูดได้สิสบายออกอย่างนั้นไม่เห็นต้องแบกอะไรเลย
เฮ้ยไม่มีอะไรทำน่าเบื่อจังเลย
ฉันอิจฉาเจ้านกนั่นซะจริงๆเลย
ชอบก็ให้แม่มาขอ อย่ารอให้มันนานแรง
โอ้ยฉันชักหิวซะแล้ว
อะไรอีกแล้วเหรอหิวอีกแล้วเหรอ
ฉันแบกของหนักกว่าก็ต้องหิวเร็วกว่านะสิ โอ้ยหิวจังเลยหิวหิว
ติ๊งตองโปรดทราบเราจะพักทานอาหารกลางวัน
อะไรนะพักกินกลางวันกันเหรออุ้ยย่า ย่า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 อู้ โอ้ โอ้ยอิ่มจังเลยอิ่มจัง
แกต้องกลายเป็นหมูแน่ๆขืนกินแล้วก็นอนอย่างนั้น
พูดบ้าๆฉันเป็นม้าจะเป็นหมูได้ยังไง
ก็ดูแกกินสิเขาเรียกว่าสวาปามมากกว่านะแบบนี้ไม่ใช่กิน
ก็คนมันหิวนี่นา หนังท้องตึงหนังตามันก็หย่อนแล้วละสิ
ตื่นได้แล้วตื่นตื่นลุกเร็วตื่นตื่นตื่น
อืม
นี่เจ้าม้าตื่นสิได้เวลาเดินทางละ โอ้ย
ต้องตื่นแล้วเหรอเนี่ย
ฮะดู
โอ้ยปวดท้องปวดท้องโอ้ยปวดท้องเหลือเกินสงสัยจะแบกของไม่ไหวแล้วโอ้ยสงสัยฉันจะไม่ไหวแล้วล่ะฉันปวดท้อง
ดู อ้าว ก็แกกินมากเกินไปนะสิ เดี๋ยวฉันจะแบกของให้แกเองก็แล้วกันนะเจ้าม้า
อ๋อจริงๆเหรอนี่แหละเขาถึงบอกว่าเพื่อนแท้คือเพื่อนในยามยากนี่ไง ขอบใจมากนะ
ไม่ต้องมาชม อุ้ย รับคนเดียว
ฉันขอโทษด้วยนะที่ทำให้แกต้องลำบากแทนฉันน่ะ
เป็นเพื่อนกันเราก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
<laughs> เจ้าลาหน้าโง่
โอ้ย โอ้ย นี่จะมาดูเหมือนว่าแกจะหายดีแล้วนะเอาของคืนไปสักทีสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดฉันยังปวดอยู่นิดๆเลยเป็นความจริงนะฉันยังไม่หาย
นี่ฉันถามจริงเหรอนายแกล้งหรือว่าปวดจริงเนี่ย
ถามอะไรโง่ๆก็ปวดจริงๆนะสิอุ้ยปวดอีกแล้วอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเมื่อกี้ยังเห็นกระโดดโลดเต้นอยู่เลยถ้าปวดท้องคงไม่เดินท่านี้แน่เลยจริงเปล่าจะ
ขอโทษนะไม่ได้เจตนาแต่ตั้งใจนิดหน่อยอ่ะ
ใครจะเชื่อ
เฮ้ นี่อย่ามองฉันอย่างนั้นสิ ก็ได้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 ฉันแบกเองไหวแล้วล่ะ สับเปลี่ยนซะ
ฮะ
เอาไปกันต่อเถอะ ฉันคิดถูกจริงๆของเขาเบากว่าเราเยอะเลย แกเป็นอะไรของแกเหรอฮะส่ายหัวดอกแดกดอกแดกอยู่ได้
ฉันรู้สึกว่าของมันหนักกว่าเมื่อกี้นะสิ
คิดไปเองละมั้ง
ไม่รู้สิ
สงสัยจะกินน้ำเข้าไปมากก็เลยหนักขึ้นน่ะสิ
ก็คงจะอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ฉันรู้นะว่านายทำอะไรที่ลำธารฉันเห็นนะจะบอกให้
โอ้ย
จ้า ตุบไม่ได้ตั้งใจอีกสิ
นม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 
เฮ้ย งามนะ
เอ๊ะเจ้าลาตัวแมลงเกาะอยู่ที่หางของนายด้วยนั่นน่ะ
จริงเหรอ เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
แปลกจังเลยก็ฉันเห็นชัดๆเลยนี่นะเอ๊ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นะตาม เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรสักหน่อยแกหลอกฉันใช่ไหมฮะ
ฮะใช่แล้วฉันเห็นเขาอะยาย
นี่
เอาอีกแล้วอ่ะเนี่ย เฮ้ย ออกฟรีออกฟรี แบบเนี้ยใครจะหลับลงอ่ะ เฮ้ย ทำไงดีอ่ะ ยังออกอีก ได้ โอ้ยทำอะไรแบบนี้ทำไงดี
หนึ่งสอง สาม โอ้อรุณสวัสดิ์เมื่อคืนนี้หลับสบายดีไหมฮะ
เฮ้ย หลับกันนกผีอะไรล่ะเสียงหมากลนโอ้โหจะมัดเลย
อืม
โอ้ย นี่เจ้าม้าฉันรู้สึกแย่เอามากๆเลยแกช่วยแบกของแทนฉันสักพักได้ไหม
จะบ้าหรือไงของของฉันเองก็หนักจะตายอยู่แล้วจะเอาเปรียบฉันหรือไงเนี่ย
โอ้
ฮะเจ้าลาเป็นไรอ่ะ อ๋อเจ้าลาเจ้าลา
โอ้ เจ้าลา โอ้น่าสงสารมันจริงๆนะเนี่ย
ตายแล้วเหรอเนี่ย
โอ้มันคงจะแบกของหนักเกินไปอะสิอึ๊บ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ ต้องเอาของไปไว้บนหลังม้าให้หมด ไปเอาลาแบกไปด้วย
อะไรกันเนี่ย
ทำไมอ่ะใจคอนายจะทิ้งเพื่อนไว้อย่างเงี้ยให้แรงมันทิ้งกินหรือไงอ่ะฮะ
โธ่เอ๋ย ชีวิตนะชีวิตถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ตอนแรกยอมช่วยเจ้าลาเสียก็ดีหรอกจะ
อ๋อ ที่มาแลกกันถือสักเดี๋ยวเหอะ
ฮะ เสียใจไม่มีทางอ่ะ
เธอหน้าแป๊บเดียวก็ยังดีอะ
No way
จำไว้เลยไอ้ลิงใจร้าย
อ้าย
ไอ้สมหน้าเอ้ยเป็นไงเจ็บมากเจ๋ยบวมปูดเลย
โอ้ โหเจ็บจริงเลยอ่ะเจ็บมาก
เดินไหวเปล่าอ่ะมาเกาะบ่าฉันไว้ถือของให้ฉันนะ อ่ะแล้วค่อยๆเดินนะเดินดีๆอ่ะ
ขอโทษทีนะ
ค่อยๆเดินนะ
ขอบใจมากนะทัน
เป็นไรนะ
จำไว้นะครับเพื่อนๆเราทุกคนต้องมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน